เร็วเร็ว
ก็ พอดีคุณแม่มาเจอ ขวยหนูนะครับ รูหนูนะครับ ก็ เรียกเด็กๆมาดูกัน เอ้ย แองเอ้ย อ้าวมันไปไหนหมดล่ะ อืม ก็น่าจะมีตัวนะครับ รอยขุดใหม่ๆแบบนี้แล้วก็ บักแอ้นี่ติดกลิ่นแล้วนะครับ เอา เร่งรีบหน่อยลูก ก็ตอนนี้เรากินแรงน้องหมาไปก่อน <laughs> กินแรงคุณแม่ด้วยนะครับ ให้คุณแม่ไปหารู <laughs> รูหนูรูแปวมัน รูแปวหรือรูหลบภัยมันนะครับ <laughs> พาแม่ขุดหนูบ่ เป็นไงลูก ไม่เจอรูไอ้แปวเขานะครับ รูหลบภัยเขา ปกติเขาจะมีทางเข้าออกมากกว่าหนึ่งนะครับ แต่ว่าลักษณะเหมือนเพิ่งขุดใหม่ๆเนาะ แล้วเซอร์เวย์หาแล้วนะครับ รอบๆนี้ไม่เจอ ก็เป็นผลดีของการที่เราไม่ใช้สารเคมีนะครับ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มน้ำหน่อย ปลูกต้นไม้ไม่ได้นะครับ มีน้ำท่วมขังตรงนี้ก็ เราไม่ได้ใช้ยาฆ่ายงฆ่าหญ้านะครับ มันก็จะมีพวกหนูพวกนี้แหละเข้ามาอยู่อาศัยนะครับ เอาอุปกรณ์เสริมนะครับ <laughs> ได้น้ำมา อ่ะ น้องหมา เอาจะเอาน้ำ กรอกละ ชุบถอยลูกถอย อยู่ดีๆเด้อ เดี๋ยวดูดิ ดูดูดูมีตัวนะครับ มีการ น้ำขยับอย่างนี้แสดงว่า มีการขยับของน้ำนะครับ แสดงว่ามีการเคลื่อนไหวของหนูนะครับ เอาดีๆลูก เดี๋ยวมันจะออกรูไหนไหม มีรูออกไหม เฮ้ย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 ลูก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  ดูดิ ดูดิ มันจะออกมานะครับ มันตัวหนูจะออกมาหรือเปล่า เอาเสียมดักไว้เลย แล้วสังเกตจากน้ำนะครับ การเคลื่อนไหวของน้ำนะครับ กำลังจะออกมานะครับ เห็น เห็นปลายจมูกแล้วนะครับเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นปลายจมูกแล้ว แม่เทน้ำเลยแม่ มันปลายจมูกมาแล้วเมื่อกี้ ได้หมกแน่คุณแม่เลย ไปย้ายไปตัดปีกล้วย ตัดหยวกกล้วยเตรียมใบตองไว้รถ <laughs> เอง เพิ่งมาเขาขุดหนูกันเนี่ยมึงเนี่ย ไปไหนมาไปเที่ยวมาเหรอ เอาดูดิ เป็นไง เออมึงนี่ อยู่ในนี้แหละเห็นตัวอยู่เมื่อกี้ลูก อ่ะ
มาเลย
อ๋อทำไมเงียบเนาะรอบนี้ หรือมันไปออกทางอื่นแล้ว
มีทางออกอยู่ติ ออกมาเลย
บ่หรอกแม่บ่มีลูกแปลวหรอก
หาเป็นบ่เท่า โอเคโดนแล้ว โอ้มันคือสิใจยาวแท้
บรรยากาศป่านะครับ ต้นอะไรนี่พยอมนะต้น ต้นดอกจาน นี่หน้านะครับเขา เขาไม่ออกโซนนี้รู้แล้วนู่นเขามีรูรูแปลวหรือว่ารูหนีภัยเขานะครับโซนนู้น พออีเอ๋งมามันไปหาเจอแล้ว โมเมนต์ลอยออกแปลวแล้วบ่ลูก <laughs> ลอยออกแปลวนี่บ่เลี้ยวหลังมันในยายเนี่ย อืมบ่ใช่มันออกแล้วบ่ อ่ะรอดู เป็นรูบ่ยาย
อืม บ่มีรู บ่มีรู
มันติดกลิ่นอยู่โซนนั้นด้วยล่ะ
ฮะ
มันติดกลิ่นอยู่โซนนั้นด้วยล่ะ โดโด เดเด้ ยังไงลูกละ
บ่มี
มันได้กินมันได้กิน มันขุดกันอย่างบ้าคลั่งเลยนะครับตอนนี้ ส่วนไอ้โดโด้เนี่ย <laughs> ไม่รู้เรื่องรู้ราวกับอะไรกับเขาเลย อ่านั่นดินติดฟันแล้ว
บ่ได้ เป็นแบบนี้
อืมอยู่ในนี้แหละมันยังไม่ออกไปไหนหรอก นี่อีเอ๋งเจอรูมันแล้วอีกรูนึง มันยังไม่ออกเนาะ
น้ำกระเทียมทุบ
เออเออเออ เมื่อกี้เขาโผล่ขึ้นมารอบหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ทัน อ่ะเดี๋ยว รอดูอีกสักครู่ อ่ะเคลื่อนไหวอีกแล้วน้ำเคลื่อนไหวอีกแล้วนะครับ โผล่มาแล้ว โอ้ยอยู่ไหม อยู่ไหมเนี่ย ไม่โดน เกือบโดน เดี๋ยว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  อาจจะดูเหมือนโหดหน่อยนะครับแต่แต่ก็ถือว่าเป็นการ หาอยู่หากินตามธรรมดา อย่างที่สุดแล้วนะครับ ลูกเอ้ย เอาหินปิดฟันมัน
มาได้แล้วมา <laughs> กระเทียมกระเทียม
อ่ะโผล่มาอีกละจะออกมาอีกละ
เดี๋ยวน้ำอีกวะ
แม่น้ำพอแล้วแม่ เดี๋ยวแม่เทน้ำทิ้งเลยเราเราเอาหนูใส่ถังแล้วก็เอาหนีเอียงเดี๋ยวเอียงมันจะไล่เรา ไปยายตัดปีกล้วยตัดใบตองเตรียมมกเลย <laughs> นู่นนะครับเขาก็ไปออกนู่นอีเองพอแล้ว <laughs> อีเองอีเองพอแล้วลูกปล่อย อ่ะก็ถือว่าได้แล้วครับ โอ้ต้องใช้เสียงหน่อยเดี๋ยวมันแม่เอาถังมาใส่แล้ว เร็วๆเดี๋ยวมันจะมาแย่งอีก ชึบ
เก่งแท้
เก่งมากลูกมันออกฝั่งนู้นเว้ย โอ้โหก็เรียบร้อยนะครับได้แล้วแหละก็ถือว่าเป็นการ พึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพนะครับอาจจะมีภาพ น่ากลัวหน่อยอาจจะดูโหดๆหน่อยแต่ก็ว่าก็ถือว่า เป็นการพึ่งพาธรรมชาติด้วยความเคารพแล้วก็เป็น วิถีชีวิตเนาะ ซึ่งธรรมดาสามัญ ที่สุดแล้วแหละ ก็ หนูนานะครับ ไปนู่นแล้วไป ดื่มน้ำแล้วมั้งอีเอง ตรงเขาขุดตรงนี้จริงๆนะครับเนี่ยมันมีรูอยู่ตรงนี้นะครับ รูหนีภัยเขารูแปลว <laughs> โดโด เป็นไงเจออะไรกับเขาไหมมึงไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยมึงไง ก็ถือว่าเป็น อาหารจากธรรมชาติ เหมือนกันเนาะหนู อ่ะ กลบหลุมไว้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวอนาคตก็อาจจะมีตัวใหม่มาอยู่เหมือนเดิมนะครับ ที่นี่ก็ เยอะมากนะครับหนูนาที่สวนผมเพราะว่านอกจากเขาจะมาอยู่ ธรรมชาติอย่างนี้แล้วเขาชอบอยู่ตามโพนนะครับหรือว่าจอมปลวกเก่านะครับที่นี่รักษาจอมปลวกเก่าหรือว่าโพนเนี่ยไว้ทุกลูกนะครับแล้วก็มี การทำโพนเทียมเนี่ยจอมปลวกเทียมเนี่ยอีกประมาณยี่สิบกว่าลูกนะครับก็รถหกล้อคันหนึ่งนะครับก็ใส่ดินมากอง จอมปลวกหนึ่งไอ้โพนหนึ่งเนี่ยโพนเทียมหนึ่งก็รถรถหนึ่งนะครับกองไว้รอบบ่อน้ำนะครับ ก็ฤดูนี้ ด้วยว่าฤดูน้ำหลากนะครับ ดินทั่วไปพื้นที่ทั่วไปมันก็ชื้นแฉะนะครับหนูเขาก็อยู่อาศัยไม่ค่อยได้เขาก็จะไปขุดรูเนี่ยอยู่ตามโพนเทียมแล้วก็ตามจอมปลวกตามโพนที่ผมว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แหละเดี๋ยวจะได้ไปเก็บเครื่องสำหรับไว้ทำอาหารกันแล้วทีนี้ ได้แล้วลูกไปกลับบ้านเราไป